สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบแรกแข่ง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ รอบ สอง ถึงรอบชิงชนะเลิศ แข่ง สิบหก สิงหาถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สแตทฮอลล์ เมืองเฟิร์ธ ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ฟานเซนอี้ เอาชนะรอนนี่ โอซูลิแวน สิบต่อเก้า เฟรม ส่วน เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม ได้เงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ สำหรับผลรอบ หกสิบสี่ คนเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ โดยคู่เปิดสนามแชมป์เก่าฟานเซนอี้พบไมเคิลจัด ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน เจอกันครั้งนี้ฟานเซงอี้ในฐานะแชมป์เก่าที่เพิ่งจะตกรอบรายการ British Open สองพันยี่สิบสอง ถ้าฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ทัน อาจจะได้เห็นการพลิกฟอร์มก็เป็นได้ สภาพเกมเริ่มต้น กุมารจีนเข้าเบรกได้ก่อน หกสิบหก แต้ม ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม แต่หลังจากนั้นกลายเป็นหนังคนละม้วน ไมเคิลจัดกด สาม เกมเรียบ แซงขึ้นนำแทน หนึ่งต่อสาม เฟรม หลังพักเบรกเกม ห้า ฟานเซงอี้ไม่ได้พกดวงมา มีดราม่าช่วงท้ายเกม พลิกไปพลิกมา แต่สุดท้ายเทพีแห่งโชคเข้าข้างไมเคิลจัดเก็บแต้มขึ้นแท่นก่อน หนึ่งต่อสี่ เฟรม เกม หก ฟานเซงอี้นอกจากจะแทงไม่ดีแล้ว ยังไม่มีดวงมาช่วย แต่ไปอยู่ข้างไมเคิลจัดเก็บแต้มช่วงท้ายเกม เอาชนะไป หนึ่งต่อห้า เฟรม เข้ารอบ หกสิบสี่ คนไปพบกับแดเนียลเวลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ สี่โมงเย็น ลูก้าเบเซลพบวูใหญ่ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง ลูก้าเบเซลชนะ สาม ครั้งรวด ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือก ลูก้าชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เจอกันครั้งนี้ ลูก้ายังมีฟอร์มที่ดีอยู่ จะเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ผลปรากฏว่าสภาพเกมเริ่มต้นด้วยความร้อนแรงของกุมารจีน แทงกระหน่ำซัมเมอร์ซอลขึ้นแท่นนำไปก่อน ศูนย์ต่อสี่ เฟรม ชนิดที่คนดูต้องตะลึง แถมลูก้าแทงไม่ออก ได้แต้มไปแค่ สิบห้า แต้ม หลังพักเบรก สิบห้า นาที ผู้ใหญ่วัยรุ่นใจร้อน มั่นใจเกินร้อย อยากจะปิดเกม แต่ดันไปพลาดลูกเหลือง ทำให้ลูก้าลุกขึ้นมาจัดการเก็บแต้ม ไล่ตามมา หนึ่งต่อสี่ เฟรม เกม หก รูปเกมยังคงเดิม ลูก้าแทงไม่ออก ผู้ใหญ่แทง century break หนึ่งร้อยเก้า แต้ม ปิดเกมชนะไป หนึ่งต่อห้า เฟรม ทำให้ลูก้าเบเซล มือท็อป สิบหก ต้องกระเด็นตกรอบรายการยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง คนแรก ส่วนวูใหญ่เข้ารอบ สามสิบสอง คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างพินเฮหรือโรลี่แมคลีออด แอนโทนีแม็กกิลพบสีเจียฮุย ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง สีเจียฮุยชนะรวด ล่าสุดเจอกันในรายการเกอร์ติสมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบ หกสิบสี่ คน สีเจียฮุย ชนะ ห้าต่อสอง เฟรม ทีเด็ดที่ขาดอยู่ที่แม็กกิล ถ้าฟิตซ้อมมาดีจะล้างอาถรรพ์ได้ แต่ถ้าฟิตไม่ถึงอาจโดนย้ำแค้น สภาพเกมเปิดมาด้วยความร้อนแรงของแม็กกิล แข่ง century break หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้ม ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม แต่หลังจากนั้นแลกหมัดกันคนละเกม โดยก่อนพักเบรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกรูปเกมเปลี่ยนไป สีเจียฮุยเหมือนได้น้ำดี แทงไม่ยั้ง สามเกมรวด ชนะไป ห้าต่อสอง เฟรม โดยสีเจียฮุยเข้ารอบ สามสิบสอง คน จะไปพบกับเซียวกัวตง ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮอสเซนวาฟาอีพบเซียวกัวตง ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง ต่างฝ่ายต่างแพ้ชนะคนละหนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สามสิบสอง คน วาฟาอีชนะ หกต่อสอง เฟรม เจอกันครั้งนี้ วาฟาอีมีความแม่นยำมากขึ้น ทางสนุกก็เริ่มเคี่ยว มีสิทธิ์ผ่านได้ แต่ปรากฏว่าฮอสเซนวาฟาอีไม่ได้เดินทางไปแข่งขัน เนื่องจากติดปัญหาวีซ่า จึงขอถอนตัว ทำให้เซียวก็ตงชนะบาย เข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับสีเจียฮุย ในวันที่ สิบแปด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โจอยู่หลงพบแกมดอท ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน แปด ครั้ง โจชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการยูโรเปี้ยนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สามสิบสอง คน ดอทชนะ ห้าต่อสี่ เฟรม เจอกันครั้งนี้ สถิติยังข่มขวัญโจอยู่หลง แต่ถ้าสวมหัวใจสิงห์มีสิทธิ์พลิกชนะ ผลปรากฏว่าสภาพเกมช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม แต่หลังจากพักเบรกแกมดอทกระหน่ำแทง สอง เกมรวดขึ้นแท่นก่อน สองต่อสี่ เฟรม แต่หลังจากนั้นปิดเกมไม่ลง โดนโจอยู่หลงกระหน่ำแทงไล่ตามมา สาม เกม กลับมาแซงชนะ ห้าต่อสี่ เฟรม เป็นอย่างที่คาดจริงๆ โดยโจอยู่หลงจะเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างแจ็คลิซอสกี้หรือแม็กทิวสตีเวนในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาโกฟูชนะบายเหลยเพ่ยฟาน มาโกฟูชนะผ่านเนื่องจากเหลยเพ่ยฟานติดปัญหาวีซ่าทำให้มาโกฟูเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างอาเจี๊ยบหรือพินเชสในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำพบหมูปากน้ำ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ห้า ครั้ง จัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบ รอบ สามสิบสอง คน จัดชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เจอกันครั้งนี้ หมูปากน้ำ ถ้ารักษาทรงนิ่ง ไม่พลาดลูกง่าย ดักรอเก็บจังหวะสอง มีสิทธิ์ดักตบจัดได้ ผลปรากฏว่าเกมหนึ่ง จัดเปิดเกมที่นุ่มนวล แต่แน่นอน เก็บแต้มนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม เกมสอง หมูปากน้ำเก็บแดงลูกไกลเข้าเบรกยาวแทง century break หนึ่งร้อยสามแต้มครั้งที่หนึ่งร้อยสิบตามมาเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเฟรมเกมสามจัดมีจังหวะเข้าเบรกคืนเจ็ดสิบสองแต้มกลับขึ้นมานำสองต่อหนึ่งเฟรม เกมสี่ต่างคนต่างระมัดระวังแต่จัดแอบส่องหลุมไกลได้ก่อนเข้าเบรกยาวห้าสิบห้าแต้มพลาดน้ำเงินทำให้หมูปากน้ำลุกขึ้นมาแทงแต่แทงได้แค่หกแต้มเนื่องจากขาวไม่เป็นใจต้องแทงกันจนสุดท้ายหมูปากน้ำเข้าเบรกยาวจนมาถึงลูกดำที่ต้องตบให้ลงแต่ดันสะบัดจ่อปากหลุมทำเอากองเชียร์ชาวไทยต้องร้องเฮ้ยออกมาแบบไม่รู้ตัว ส่วนจัดเตรียมตัวแพ้ไปแล้วต้องลุกมาสอยคิวแทงดำลงไปขึ้นนำสามต่อหนึ่งเฟรม หลังพักเบรกเกมห้าหมูปากน้ำได้โอกาสเข้าเบรกแต่ไปไม่สุดหยุดแค่สี่สิบหกแต้มเจอทีเด็ดจัดเบิ้ลแดงลงทำให้เข้าเบรกยาวสามสิบหกแต้ม ทิ้งแดงข้างชิ่งให้หมูแต่เช็ดแล้วลูกแดงดันไปค้างอยู่ปากหลุม จัดลุกออกมาจัดการเก็บเรียบขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อหนึ่งเฟรม เกมหกหมูปากน้ำได้จังหวะเข้าเบรกยาวเก้าสิบหกแต้มไล่ตามมาสี่ต่อสองเฟรม เกมเจ็ด จัดทำได้จังหวะเข้าเบรกแต่ไปไม่สุดเช็ดแดงหลุมกลางพลาดแทงไปได้แค่สี่สิบสองแต้ม แต่หมูปากน้ำทำท่าจะแทงเบรกแต่พลาดแดงหลุมกลางจัดมาแทงก็ยังพลาดแดงหลุมกลางเหมือนเดิมหมูปากน้ำแทงหลุมไกลไม่ลงแถมสะบัดจอปากหลุมอีกแล้วจัดจัดการเก็บเอาชนะไปห้าต่อสองเฟรมเข้ารอบหกสิบสี่คนไปรอพบกับแอชลีย์ฮูกิลในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาตีหนึ่ง แกรี่วินสันพบลูคัสเคเกอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสามครั้งแกรี่ชนะสองแพ้หนึ่งครั้งล่าสุดเจอกันในรายการ Curtis Open สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกลูคัสเคเกอร์ชนะห้าต่อสี่เฟรม ลูคัสเล่นครั้งนี้เสมือนเป็นเจ้าบ้านจะมีแฟนคลับเข้ามาเชียร์กำลังใจจะมีมากขึ้นเป็นพิเศษสนุกได้ใจอาจจะมีพลิกล็อกได้อย่ากระพริบตาผลปรากฏว่าลูคัสแทงตามเสียงเชียร์แทงเบรกเก้าสิบหกแต้มขึ้นนำก่อนศูนย์ต่อหนึ่งเฟรม แต่โชเฟอร์แท็กซี่อย่างแกรี่วินสันไม่ยอมกดสามเกมรวดกลับมาขึ้นนำแทนสามต่อหนึ่งเฟรมหลังพักเบรกวิลสันยังมีแรงดีแทงโลดขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อหนึ่งเฟรม เกมหกลูคัสพยายามที่จะสู้แต่ได้คืนมาหนึ่งเกมตามหลังสี่ต่อสองเฟรม เกมเจ็ดแกรี่วินสันไม่ปล่อยโอกาสทองให้หายไปกดเบรกหกสิบหกแต้มเอาชนะไปห้าต่อสองเฟรมโดยจะเข้ารอบสามสิบสองคนไปพบผู้ชนะระหว่างไมเคิลจัดหรือไดเดนเวลส์วันที่สิบแปดสิงหาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า คริสเวกินพบโอลิเวอร์บราวน์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการชูตเอาท์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแรกเวกินชนะ สี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง คะแนน เจอกันครั้งนี้เวกินฟอร์มกำลังเข้าที่เข้าทางมีสิทธิ์เก็บชัย ผลปรากฏว่าเวกินฟอร์มร้อนแรงขึ้นนำก่อน สามต่อศูนย์ เฟรม เกมสี่ โอลิเวอร์บราวน์ฮึดสู้ได้ตามมา สามต่อหนึ่ง เกม หลังพักเบรกบราวน์เป็นกระดี่ได้น้ำแทงไม่ยั้งไล่ตามมา สามต่อสอง เฟรม แต่คริสยังมีลูกอึดขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสอง เฟรม บราวน์ยังตื้อไม่เลิกตามมา สี่ต่อสาม เฟรม และแล้วคริสเวกินได้จังหวะเข้าเบรกแทง century break หนึ่งร้อยสิบสอง แต้มปิดท้ายเอาชนะ ห้าต่อสาม เฟรม คริสเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างชางอันดาหรือชอนเมอร์ฟี่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนดี้ฮิกพบจิมมี่โรเบอร์สัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง จิมมี่โรเบอร์สันผูกขาดชนะสองครั้งรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ Player Tour Championship สองพันสิบเอ็ด รอบสาม จิมมี่ชนะ สี่ต่อสอง เฟรม เจอกันตอนนี้จิมมี่โรเบอร์สันมีความแม่นยำมากขึ้น ทางสนุกก็เริ่มเคี่ยวมีสิทธิ์ย้ำชัยได้ ผลปรากฏว่าช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกจิมมี่โรเบอร์สันโกยแต้มสามเกมรวดขึ้นมาชนะ สองต่อห้า เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปรอพบผู้ชนะระหว่างหลิวเฮาเทียนหรือไคเลนวินสัน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไลอันเดย์พบสตีเวนฮอลเวิร์ด ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการโปรซีรีส์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม ไรอันเดย์ชนะ สองต่อศูนย์ เฟรม เจอกันครั้งนี้แม้ว่าฮอลเวิร์ดจะเริ่มมีความแม่นยำมากขึ้น แต่ยังต่อกรกับไรอันเดย์นักสายคิวมังกรแดงไม่ไหวแน่ สภาพเกม ไรอันเดย์เปิดฉากบู๊ล้างผลาญแทง century break หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสอง แต้ม ขึ้นนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรกฮอลเวิร์ดยังมีแรงฮึดสู้เฉือนไป หกสิบสองต่อหกสิบเอ็ด แต้ม ไล่ตามมา สามต่อสอง เฟรม แต่แล้วไรอันเดย์กดเบรก แปดสิบ เก้าสิบสาม แต้ม คว้าชัยเข้าป้าย ชนะไป ห้าต่อสอง เฟรม เข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับสกอตโดนัลสัน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอียนเบิร์นพบสจวตบิงแฮม ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง สจวตบิงแฮมชนะรวด สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Welsh Open สองพันสิบเจ็ด รอบ สามสิบสอง คน บิงแฮมชนะ สี่ต่อศูนย์ เฟรม เจอกันครั้งนี้หมอปลายังรักษาฟอร์มได้อยู่ น่าจะผ่านได้โดยไม่ยาก สภาพเกมร้อนแรง ต่างคนต่างมีของ ใส่กันยับ แต่หมอปลามีความคมแม่นยำมากกว่า ขึ้นนำก่อน ศูนย์ต่อสี่ เฟรม หลังพักเบรกเอียนเบิร์นได้น้ำดี มีลูกฮึด สู้กลับมาได้หนึ่งเกม ตามมา หนึ่งต่อสี่ เฟรม เกม หก สจวตบิงแฮมได้โอกาสทองเข้าเบรกแทง century break หนึ่งร้อยสามสิบหก แต้ม ครั้งที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ชนะไป หนึ่งต่อห้า เฟรม เข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเจมส์เคฮิลหรืออลิสเตอร์ คาร์เตอร์ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สกอตต์ โดนัลสัน พบชางปินยู เนื่องจากชางปินยูมีปัญหาในการทำวีซ่า จึงไม่ได้บินมาเยอรมัน ทำให้ต้องถอนตัว สกอตต์ โดนัลสัน ชนะบาย ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับไรอันเดย์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮดอนพินเฮ พบลอรี่ แมคลีออด ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน มือสมัครเล่นเจอกัน งานนี้ได้โชว์ของแมคลีออดชอบใช้เทคนิคทำลายสมาธิคู่แข่ง หากพินเฮตั้งมั่นอยู่ในเกม มีสิทธิ์เฮ ผลปรากฏว่าช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกแมคลีออดแทงกระหน่ำสามเกมรวด ชนะไป สองต่อห้า เฟรม ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน พบกับวูใหญ่ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจมส์เคฮิลพบอลิสเตอร์คาร์เตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง กัปตันคาร์เตอร์กำชัยสองครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการโปรซีรีส์ สองพันยี่สิบเอ็ด คาร์เตอร์ชนะ สองต่อศูนย์ ทั้งคู่เพิ่งจะตกรอบคัดเลือกรายการ British Open สองพันยี่สิบสอง มารายการนี้จึงต้องการสร้างผลงานใส่กันยับแน่นอน แต่คาร์เตอร์ยังมีความคมมากกว่า ผลปรากฏว่ากัปตันอาลีมาด้วยความมั่นใจขึ้นนำก่อนในช่วงแรก สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรกแทง century break หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต้ม ครั้งที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เกม หก เจมส์ยังฮึดสู้ไล่ตามมา สี่ต่อสอง เฟรม เกม เจ็ด เจมส์เคฮิลไปไม่สุดกดเบรกไปแค่ หกสิบสอง แต้ม โดนอาลีลูกมากวาดแต้มที่เหลือกลับมาชนะ ห้าต่อสอง เฟรม ทำให้อาลีเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับสจวตบิงแฮม วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดวิดเกสพบไมเคิลไวท์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง ชนะ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบ เดวิดชนะ สี่ต่อสาม เฟรม ไมเคิลไวท์เพิ่งจะแพ้หมูปากน้ำในรายการ British Open สองพันยี่สิบสอง แบบวิววิว มาเจอเดวิดเกสตอนนี้อาจจะโดนให้ดูหนังซ้ำเรื่องเดิม ผลปรากฏว่าไมเคิลไวท์ทำท่าจะมาดีในเกมแรก กดเบรกไป ห้าสิบเก้า แต้ม ขึ้นนำก่อน ศูนย์ต่อหนึ่ง เฟรม หลังจากนั้นเดวิดเกสไล่กระซวกไส้แตก สาม เกมรวด ตามกลับมาแซง สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรกไมเคิลไวท์ยังตื้อไม่เลิกลา แต่เกมไป สามต่อสอง เฟรม แต่แล้วเดวิดเกสไม่ยอมให้ยืดเยื้อแทงกระหน่ำไปอีกสองเกมรวดกลายเป็นผู้ชนะ ห้าต่อสอง เฟรม เดวิดเกสเข้ารอบ สามสิบสอง คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คสันเพจวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร์คเซลบี้พบหยวนซีจุน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง มาร์คเซลบี้เป็นฝ่ายกำชัย สาม ครั้งรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open สองพันยี่สิบ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เซลบี้ชนะ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เจอกันครั้งนี้แม้ว่าหยวนซีจุนจะมีความคมมากขึ้น แต่ยังต่อกรกับเซลบี้ไม่ไหว ปรากฏว่ากุมารจีนร้อนแรงยิ่งนัก ขึ้นนำก่อน ศูนย์ต่อสาม เฟรม ก่อนที่เซลบี้จะลุกมาแทง century break หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม ครั้งที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ตามมา หนึ่งต่อสาม เฟรม หลังพักเบรกยังมีแรงกระเพื่อมตามมาอีกได้ไป หนึ่ง เกม ตามมาเป็น สองต่อสาม เฟรม เกม หก หยวนซีจุนยังมีความมุ่งมั่นแทงนำขึ้นแท่นไปก่อน สองต่อสี่ เฟรม เกม เจ็ด มีดราม่าช่วงท้ายเกม เซลบี้แต้มเป็นรองต้องวางสนุกแต่วางไม่ได้ หยวนซีจุนทยอยเก็บแต้มแถมมีอาการตื่นเต้นเพราะเกมบีบ สุดท้ายเอาชนะไปได้ สองต่อห้า เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน พบกับแจ็คสันเพจวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่ง ลุคซิมอนพบชอนโอซูลิแวน ลุคซิมอนมาแทนลอนนี่โอซูลิแวนที่ขอถอนตัว เนื่องจากมีปัญหาทางการแพทย์ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้ชอนน่าจะผ่านได้แบบสบาย ผลปรากฏว่าในช่วงแรกชอนขึ้นนำ หนึ่งต่อสาม เฟรม หลังพักเบรกชอนแทง century break หนึ่งร้อยสี่ แต้ม ขึ้นแท่นก่อน หนึ่งต่อสี่ เฟรม เกม หก ลุกฮึดสู้ตามมา สองต่อสี่ เฟรม เกม เจ็ด ชอนปิดบัญชีเกม ชนะ สองต่อห้า เฟรม ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์คจอย วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ